ตัวอย่างการเข้าใช้สื่อประเภทหนังสือ เมื่อเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งาน obec Content Center ให้เลือกประเภทสื่อการเรียนรู้ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 8 ประเภท ในที่นี้ตัวอย่างได้เลือกประเภทหนังสือ ผู้ใช้งานสามารถใช้ตัวกรองคลิกเลือกระดับชั้นที่ต้องการใช้สื่อ เลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ต้องการ เลือกมาตรฐานการเรียนรู้ที่ต้องการ แล้วกดปุ่มยืนยันด้านล่าง ระบบจะปรากฏสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ใช้งานสามารถเลือกสื่อได้ตามต้องการ สื่อการเรียนรู้จะระบุรายละเอียดข้อมูลสื่อและผู้ผลิต ผู้ใช้งานสามารถกดการให้คะแนน การแชร์ การรายงาน และการบันทึกเพื่อการกลับมารับชม คลิกเลือกอ่านเล่มนี้เพื่อเข้าศึกษาเนื้อหา ด้านบนขวาสามารถคลิกเพื่อจัดพิมพ์เอกสาร และถัดไปปุ่มคำสั่งดาวน์โหลดเอกสาร ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดสื่อการเรียนรู้ไว้ในอุปกรณ์ เพื่อศึกษาและนำไปใช้งาน ตัวอย่างการใช้สื่อประเภทวิดีโอ ผู้ใช้งานคลิกเลือกสื่อประเภทวิดีโอ เลือกสื่อวิดีโอที่ต้องการ คลิกเลือกดูออนไลน์ รับชมสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์ หรือผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ โดยกดจุด3จุดมุมล่างขวา แล้วเลือกคำว่า ดาวน์โหลดเพื่อจัดเก็บไฟล์วิดีโอภายในอุปกรณ์ของท่าน หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยเสริมทักษะของท่านในการเข้าใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และได้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ท่านก้าวสู่การเรียนรู้ขั้นต่อไป